กัครบผลง,งนานวิจัยโดยศาสตราจารย์ด็อเตอร์พิเชษคุณชิดสนุชานะฮะมีปัญหาแพ้อขอบผืดไมเกรนใช่ค่ะอันนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับเป็นประมาณปี4ี่นะคะเพิ่งเป็นอืมแต่ก่อนที่จะเป็นนะคือเป็นไทรอยกิน<ม>ยาไทรอยต่อเนื่องและ,ะทีนี้ไปตรวจตรวจปี4ี่หปุ๊บคุณมอบอกว่าคุณงดไทรอยได้แล้วคุณหายมาเป็นหอบผืดภูมิแพ้ฮะ คือก่อนหน้านั้นเป็นไทรอยใช่ค่ะแต่พอปีสี่หหมอสั่งให้งดยาไทรอยดค่ะให้มาทานยาหอผือหอผือแพ้ยมันไม่ดีทั้งสองอย่างเลยฮะแต่ก็งดยาไทรอยนะคะมาทานหอบผืออย่างเดียวตอนหลังอืมแล้วแล้วเป็นยังไงให้มันหอบผือตอนมันจะเป็นแบบว่าหายใจไม่ออกแล้วแบบแพ้อากาศเวลาแบบอากาศร้อนมาเจอเย็นนี่ยังเป็นอยู่เลยนะฟังเสียง มันไม่เป็นนะคะไม่หอมนะคะช่วงหลังไม่ได้ทานยาหอบผืเออแต่เหมือนเหมือนยังมันเหมือนใช่แรกๆจะมีอาการเหมือนแบบว่าเจ้านายบอกว่าเอ๊ะทำไมเสียงเหมือนคนจมูกบี้เวลาคุยโทรศัพท์ใช่เสียงมันจะขึ้นจมูกใช่แต่นี่เขาดีขึ้นมากดีโอแสดงว่าแต่ก่อนนี่ตันเลยฮะตันเลยใช่แล้วน้ำมูกจะหยดใสหยดก็คือว่า พักเที่ยงใช่ไหมคะทานข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปเจอแอร์เย็นๆปุ๊บน้ำมูกจะไหลหยดหยด,หยดต้องเอายาแก้แพ้อากาศขึ้นมาทานเลยแล้วขอบผื่น,นี้เป็นรุนแรงแค่ไหนเป็นรุนแรงก็คือว่าสัปดาห์หนึ่งต้องไปพ่นยาไปฉีดยาขยายหลอดลม,มก็คือว่าเป็นชนิดที่ว่าต้องฉีดยาขยายหลอดลมนนพ่นยาฉีดเองหรือว่าไปหาหมไม่ไปหาหมอนะคะออแล้วก็พ่นยาอาจารย์ยาขยายหลอดลมนี้คุณหมอต้องให้ใช่ไหมฮะ คือโดยปกติถ้าอาการไม่รุนแรงนะคะก็หมอก็จะให้ยาพ่น,ม,พนมีอาการเมื่อไหร่ก็พ่นเองอแต่ถ้าแบบถูกหามเข้าโรงพยาบาลนี่หมอต้องการริดอย่างรวดเร็วก็ฉีดให้เลยอ๋อใช้วิธีฉีดก็ได้อาา่าอะแล้วไมเกรนล่ะไมเกรนก็คือจะปวดหัวเริ่มต้นก็คือแบบว่าโดนแดดะ่ะไอแดดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมอาการปวดหัวปวดแล้วแบบสบาย,ไม,บายไม่มีอะไรเดินเจอแดดปุ๊บ <จน S 1> ปวด <ไอ S 1> เลยดดใช่มันจะปวดเริ่มต้นจากแบบขมับซ้ายก่อนแลวทีนี้มันจะปวดเริ่มขึ้นสันจมูกหว่างคิ้วปวดจนแบบว่าน้ําตาไหลอะ่ะแล้วก็คือจะมีลักษณะที่ว่าวันอาทิตย์หยุดพักผ่อนก็คือจะแบบนอนกลางวันเราต้องตั้งเวลาเอาอย่าเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าถ้านอนมากตื่นมาปวดหัวมากนอนมากนอนน้อยแต่ในบ้านไม่มีแดดนะฮะ ไม่มีใช่แต่มีอาการปวดหัวมากๆเพราะถ้านอนเกินประมาณชั่วโมงเนียใช่ใช่เพราะว่าใช่คุณหมอบอกใช่แล้วตอนกลางคืนนอนอะตอนกลางคืนนอนไม่เป็นอะไรเพราะว่ากลางวันเหมือนแบบว่ามันมีอาการเจ้านายฝังชิปอะไรไว้หรือเปล่าไม่ไม่ไม่แอบหลับกลางวันหรือเปล่าไม่ไม่เออแปลกจังเลยแล้วแพ้แดดนี่ก็คืออาการนี้ใช่ค่ะแพ้แดดก็คือจะเป็นแบบว่าโดนแดดจัดๆแล้วจะมีอาการที่เป็นดวงดวงแดงแดง ประมาณเส้นผ่าของกลางประมาณสองเซนขึ้นที่ไหนฮะขึ้นตําขาตําแขนส่วนที่โดนแดดนะคะถ้าหน้าโดนก็จะขึ้นใช่ถ้าแขนโดนก็จะขึ้นโอ้แลวบ้านเราไม่ค่อยมีแดดด้วยนะฮะก็เวลากลับต่างจังหวัดไงโดนแดดน้อยๆมีแต่โคตรแดดเลยฮะแดดธรรมดาไม่มีนะฮะโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องห่อตัวเลยเนี่ยฮะ ก็ต้องพกยาไปตลอดก็ยาก็ที่คุณหมอให้ก็คือจะมียาพ่นยาขยายหลอดลมแล้วก็ยาแก้แพ้ที่ต้องพกไปอ่ะโอ้กี่อย่างครับก็ยาสามสี่อย่างนะคะผมว่าเป็นสิบเม็ดได้ไหมครก็ยาพ่นก็คือรู้สึกว่ายาพ่นก็ภายนอกแต่ที่ยาต้องรับประทานก็อย่างน้อยก็สองสมเม็ดละค่ะใช่โอ้ทรมานมีปัญหาต่อการใช้ชีวิตเรื่องการทํางานด้วยไหม มีค่ะรู้สึกว่ามันแบบว่าขึ้นไปปุ๊บในออฟฟิศอะนะก็คือแบบช่วงบ่ายขึ้นไปปุ๊บเจ้านายต้องบอกว่าเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนก็ได้คือแบบว่าทําให้คนอื่นเขารู้สึกว่าเออเราโดนแล้วเราทํให้คนอื่นเขามีปัญหาด้วยใช่ใช่เขาเกรงใจเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลูกไปปิดแอร์ก่อนก็ได้อืมอืมเย็นก็ไม่ได้ร้อนก็ไม่ได้ค่ะไม่รู้อะไรจะสมดุลเลยใช่พร้อมไหม ก็ตอนแรกก็กลัวกลัวที่ว่าเวลาเป็นหวัดใช่ไหม,มกลัวกลัวตรงที่ไอไอปุ๊บก็จะเริ่มมีอาการหอบครับนั่นแนหะสุดท้ายได้ลองหาหมออยู่ยาอะไรอย่างอื่นที่มันก็ไม่ได้หาก็หาหมอต้องไปเอายากินต่อเนื่องอ่านั่นก็แค่แค่แค่หมอ หมอแพทย์สมัยใหม่ใช่มีไปลองแพทย์ทางเลือกอื่นไหมฮะไม่มีค่ะฝังขงฝังเข็มไม่ค่ะไม่เอาเลยไม่เอาเลยเอาแล้วมารู้จักบินได้ยังไงก็มีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาแนะนําก็เล่าอาการให้เขาฟังอย่างนี้นะคะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูอืลองทานไปปุ๊บประมาณสองสัปดาห์ไมเกิลน่ะนะคือคือแบบหายเห็นได้ชัดไมเยเกน่ะไม่ไม่ตอนแรกเชื่อได้ยังไงว่าว่าบิมจะช่วยได้ก็ พี่เขาบอกว่ามีคนทานแล้วเห็นผลอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยเอาโอเคแล้วเชื่อเขาเหรอก็เพราะว่าเราเป็นค่อนข้างหนักเราก็ต้องเชื่อไงในเมื่อว่าไม่งั้นเราก็ต้องหาหมอตลอดนะคะอ๋อก็เลยลองดูใช่ไม่งั้นว่ากลางคืนก็ต้องลงไปตลอดตลอดตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยมันเป็นแล้วมันนอนไม่ได้ก็คือต้องนั่งพิงหัวเตียงหลับเอาอาจารย์ครับอาการอย่างของคุณชิสนุชานี่ก็คือเป็นภูมิแพ้ล่ะค่ะภูมิแพ้ะฮะซึ่งคนไทยเป็นเยอะมากก็ มลภาวะบ้านเรามันเยอะอะค่ะคมันก็คนก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นจะสังเกตได้ว่าอย่างทางเหนือเนี่ยนะฮะที่มีไฟไหม้ป่าอะไร,ค,รคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคทางระบบทางเดินหายใจก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวม,มทั้งภูมิแพ้ด้วยเด็กรุ่นใหม่ก็เป็นมากขึ้นด้วยจะบอกว่า<อ>เป็นเพราะร่างกายอ,อ่อนแอคือโดยปกติแล้วร่างกายก็จะสามารถขจัดได้ถ้ามันได้รับแบบไม่ไม่เยอะหรือเต็มเต็ม นะฮะแต่ถ้าเราเจอแบบมลภาวะเยอะๆเนี่ยครับร่างกายก็จะเริ่มสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านไงฮะพอสร้างภูมิต่อต้านมันก็เกิดอาการภูมิแพ้ขึ้นมาครับอย่างกรณีของคุณชิสุชานี่คือเป็นจนแบบว่าเป็นเหมือนประจําวันละอ่าใช่ค่ะเป็นอาการเลื้อนลังก็เป็นจนแบบว่าไปนอนโรงพยาบาลก็คือต้องพ่นยาทุกสองชั่วโมงนะคะโอสองชั่วโมงก็คือสองทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสี่ แต่ทีนี้มันเป็นครั้งล่าสุดรู้สึกว่าปีห้าสองก่อนที่จะมาทานอ่ะคือคเขาเปลี่ยนยาพ่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันแพ้ยาก็เลยถามคุณหมอว่าเขาเปลี่ยนแรงขึ้นอ๋อแพ้อย่างไงฮะก็คือว่าพ่นปุ๊บเราจะมีอาการที่แบบใจเราสั่นมากแล้วเหมือนแบบใจเต้นแรงเลยคะ่ะอ๋อเหมือนกินกาแฟเยอะๆใช่<ๆ><ๆ>ใช่<ๆ>แล้วทีนี้ก็คือรอจนกว่าคุณหมอจะมาตรวจก็คืออีกวันหนึ่งถามพยาบาลที่ให้พ่นก็ถามว่า มีอาการอย่างนี้อย่างนี้พยาบาลก็ตอบว่ามันเป็นผลข้างเคียงของยาก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่เคยพ่นไม่มีอาการอย่างนี้อืแสดงว่ามีการเปลี่ยนขนาดขาเปลี่ยนขนาดของยาแล้วก็มีอาการแพ้แล้วตอนหลังก็เลยกลัวกลัวที่ว่าต้องพ่นยาต้องอะไรนะคะอแต่ลองบินไปสองสัปดาห์เท่านั้นแหละใช่เห็นผลเลยเห็นผลก็คือว่าไม่ต้องพกยาพ่นคุณหมอนัดก็ไม่ไปอืม สองสัปดาห์เท่านั้นไม่ไปค่ะทานยังไงฮะก็ตอนแรกพี่เขาแนะนําให้ทานก่อนอาหาร2อเม็ดตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ดแต่ตอนหลังๆปุ๊บเขาโทรมาถามอาการอยู่เรื่อยๆว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมก็็บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าดีถ้าก็ลดปริมาณได้อืทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอน2อเม็ดค่ะค่ะ อาการไมเกรนดีขึ้นอาการไมเกรนไม่มีเลยไม่ต้องพกยาภูมิแพ้อย่างอื่นแลฮะภูมิแพ้ก็ไม่มีนะคะตอนนี้นะยาแก้แพ้อากาศก็ไม่ต้องทานยาขยายหลอดลมก็ไม่พกแล้วอาการอย่างนี้อาจารย์พิเชษว่าจิบจิบจิบจอยคือผมพูดมาเยอะเราคุยกันมาเยอะเรื่องเรื่องคนเป็นภูมิแพ้ก็เป็นคือเข้ามาในรายการเนี่ยจะเยอะมากครับพอสิบแปดล้านคนจากหกสิบสี่ล้านคนในประเทศไทย ที่าการภูมิแพ้มากหรือน้อยแค่นั้นเองเพราะฉนั้นเราเราจะพบว่าคนที่จะเข้ามาในรายการเนี้ยบ่อยจะมีทุกอาทิตย์แล้วก็ไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ได้ผลนะครับเพราะเราไปจัดการที่ต้นต่อที่ต้นเหตุครับเราไม่ใช่รักษาปลายเหตุแล้วก็ต้องบอกว่าหายด้วยอืหายต้องหายได้แต่แล้วคนบอกภูมิแพ้หายภูมิแพ้แพ้อากาศนี่หายไม่ได้ครับหายได้ครับยืนยันครับ คือสาเหตุที่เขาไม่หายแล้วก็เลื้อรังมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้างในมันเยื่อบุอจมูกเนี่ยมันยังมีอาการเครืองอยู่ตลอดคือถ้าเราลดอาการเครืองซะแล้วก็ไปตัดต้นเหตุที่มันทําให้เกิดอาการเครืองด้วยมันก็หายครับมันมไม่ใช่เป็นการติดเชื้อเรื้อรังใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือไปลดไอเม็ดเลือดขาวที่หลังที่ทเป็นทีเอสทูเนี่ยเยอะเกินไปที่ทําให้เกิดอาการภูมิแพ้ตรงนั้นนะฮะก็ให้มันลดลงมาซะ โดยการไปเพิ่มไอ้ม่เรล็กขาวทีเอสหนึ่ถ้าไปจะก,ก็ไปกด t ี2นะครับแล้วการที่เพิ่มขึ้นของ t ี1นี่เองถ้าหากว่ามีสิ่งแปลกปลองเข้าสู่ร่างกาย t ี1มันก็จะไปจัดการด้วยอนอกจากนี้ถ้าหากว่ามันมีมีมากอย่าง t ี2อสองยังเยอะอยู่มันก็จะมี T-regulator เพิ่มขึ้นมาอีกอในการผลจากการวิจัยระยะ2-3ปีหลังเขาพบว่าอาการภูมิแพ้หรือเรียกว่าแอเลอร์จีเนี่ยนะครับ มันจะมีความผกผันกับ t r e รกูเลเตร์นะครับถ้าหากว่ามี t r e รกูเลเตร์ตัว t ีเรเนี่ยถ้ามีมากอาการภูมิแพ้มันก็จะลดลงลดลงนะครับนี่คือสิ่งที่พบในวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันปัจจุบันนี้คือเราจะใช้ศาสตร์<ฮ>ภูมิคุ้มกันวิทยารเราไม่ใช่การแพทย์ไม่ใช่ครับคือไปดูต้นเหตุที่ทําให้เกิดอาการแพ้ตรงนั้น ไปสั่งไม่เล้ยขาวคุยกับไม่เล้ยขาวให้ทําหน้าที่อ <classy> ย <box>. ่างเหมาะสมตามที่เราต้องการตามที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นอาการอย่างของคุณชินสุชาเนี่ยไปคุยกับคุณหมอบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจพูดอย่างนี้เดี๋ยวเปออกรายการบางท่านบางท่านบางท่านก็ถ้าหากว่าไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยานะครับไม่เคยทราบเกี่ยวกับที1 t ส2 t ึ1 7ททแล้วก็ท x ครักซึ่งตรงนี้ก็หลายต้องบอกว่า เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ใหม่นะครับก็ผมเองผมก็เพิ่งจะรู้เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่ามีความจําเป็นจะต้องทำสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องอธิบายว่าทําไมมันถึงมีประสิทธิภาพด้วยก็เลยต้องไปศึกษาแล้วก็ไปจริงๆแล้วศึกษาคนเดียวถ้าศึกษาอีกห้าสิบปีก็คงจะไม่รู้เรื่องครับก็ต้องมีการคุยกันกับนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขาแล้วก็มานั่งคุยกันจนในที่สุดมันก็เกิดความกระจ่าง นะว่าเป็นเพราะเห็นนี้เองแล้วจากศาสตร์แล้วก็ความรู้ที่เราได้กันตรงเนี้ยเราก็ไปประยุกต์ต่อไปต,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 ต่อไปเรื่อยก็เกิดเป็นสูตรสําหรับเบาหวานสำหรับข้อขอ่อักเสบสาหรับอ่าสหรับสะเก็ดเงินสเก็เน<ะ>ียขึ้นไปเรื่อยๆสาหรับมะเร็งนะครับแล้วจนไปถึง h i ชแล้วเนี่ยครับก็เราก็ประกาศไปแล้วว่าเราสามารถที่จะทําให้คุณภาพผู้ป่วย h i ชีนี่คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะป้องกันได้แต่ว่า ของมันบังเอิญไม่ได้อยู่ในโครงการของบริษัทดิชั่ไลฟ์นะครับทุกวันนี้ปกติดีปกติดีค่ะก็ยังรับประทานรับประทานค่ะวันหนึ่งตอนนี้ทานแค่ก่อนนอน2เม็ดค่ะก่อนนอน2เม็ดแต่ไม่มีอาการอย่างอื่นมากวนใจโดนแดดไม่เป็นไรแล้วโดนแดดไม่เป็นไรแล้วค่ะโชคดีแล้วนะครับเพราะว่าบ้านเรามีแดดแดดด้วยนะครับ